ตู้แอร์อยู่ในนี้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่
แล้วมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไง
ตู้แอร์รุ่น
หนูคาบเข้าไปเหรอ
ฮะ
หนูคาบเข้าไปเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ทุเรศชิบหาย
มันเข้าอยู่ในนี้ไง
หนูข้ามตู้แอร์ ถึงว่าหนูมันข้ามตู้แอร์ไม่ได้แต่หนูมันเข้าไปตายในตู้แอร์ได้
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าความเละเทะความเน่าเฟะของตู้เป็นเยี่ยงไร
มากเขาให้
ไหนดูดิ
แห้งแค่เลย
ให้ไหนดูเหี้ยเนี่ยอย่างเหี้ยเลยนะ <laughs> ตู้เนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car มาในคลิปนี้ก็ต้องมีการซ่อมบำรุงอีกแล้วครับผมเนื่องจากนี่แม็กคันดำของพี่สี่ประตูนะครับจอดไม่นานจัดกลับมาสตาร์ทแอร์ไม่เย็นเลยวันที่แอร์ไม่เย็นก็คงเห็นหน้าพี่เจี๊ยบไปแล้ววันนี้ว่างก็เลยทำแอร์ให้ดูเลยว่าเป็นที่อะไรซึ่งวันนั้นก็คือ ใครวะโอ้วิญญาณวิญญาณตามหลอกหลอน วิญญาณตามหลอกหลอนอะไร
จะลื้อ
โอ้จะลื้ออย่างเดียวเลยให้กูอธิบายกันได้ไหมแอร์น่ะมันไม่เย็นเออมันอาจจะหนึ่งรถมันเก่าเพราะว่า
อ่ะพี่ลืมเปิดสวิตช์แน่ๆนี่ตรงเนี้ย
ทำยังไง ไม่ใช่
เปิดนี่
เปิดแล้ว
เอาละ
ปัญหาคือกลิ่นน้ำมันน้ำมันคอมอ่ะน้ำมันคอมน้ำยาแอร์ออกไปทางช่องแอร์สันนิษฐานได้เลยว่าไม่ได้รั่วข้างนอกแน่แม่งแตกในแน่นอน
โอ้ยตายท้อง
อ๋อนี่แตกในอ่ะลูกทองก็ไม่เหรอเราอ่ะ
ท้อง
แตกในแน่นอนตู้น่าจะพังครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมารื้อตู้ดูว่าพังขนาดไหนแล้วก็ซื้อตู้มาเปลี่ยนแว็กเติมยาใหม่ไปไปดูกันเลยดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยเราดูแล้ว มันไม่มีอะไรเราไม่ต้องทำอะไรมันเดี๋ยวเราต้องถอดน็อตตัวนี้ เบอร์สิบนะเพื่อที่จะเอา วาล์วตรงนี้ออกมา ช่างครับไม่ทราบว่าตู้แอร์ดีแม็กรื้อยากไหมครับช่าง
ก็ถอดพวงไลก่อนนะ
ของเราเสร็จแล้วก็ถอดกันตรงนี้ครับตัวแอร์จะอยู่ด้านนี้ครับถอดตรงนั้นก็ยังติดตรงนี้อยู่
เดี๋ยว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 หายนะ
ถอดตรงนี้ออกปุ๊บยังแกะไม่ได้
ผมรู้แล้วว่าพี่ควรทำอะไร
พี่ควรอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมทำเอง
ถอดหัวเกียร์ด้วย
ไม่อย่าถอด เกียวนู่น มือมันหนักอยู่ตู้แอร์อยู่ในนี้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ นี่
แล้วมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไง
ตู้แอร์รุ่น
หนูคาบเข้าไปเหรอ
ฮะ
หนูคาบเข้าไปเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ทุเรศชิบหาย
มันเข้าอยู่ในนี้ไง
หนูข้ามตู้แอร์ ถึงว่าหนูมันข้ามตู้แอร์ไม่ได้แต่หนูมันเข้าไปตายในตู้แอร์ได้เดี๋ยวเราต้องถอดเก๊ะออกมาแล้วก็ให้ดูตู้แอร์เดี๋ยวพี่เริ่มถอดเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีคนลื้อเลอะกว่านี้กูขี้เกียจมานั่งเก็บ อืม ง่ายๆฮะไขควงหนึ่งตัวกันเลยถอดเก๊ะ ต่อไปบล็อกเบอร์สิบ ถอดคาน ถอดมาได้ครึ่งทางแล้วเมื่อกี้ถอดท่อหน้านี้ออกมาแล้วเห็นไหมครับเบอร์สิบตัวเดียวเลยเพิ่มขันแล้วก็ลูดออกมายกออกมาส่วนเส้นนี้ก็นี่มาพาดไว้แล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน O-ring ด้วยเพราะว่าไหนๆก็รื้อมาแล้วเอาให้จบนะครับ O-ring สองหัวแล้วก็ข้างในตู้ ข้างในตู้ก็รื้อเก๊ะ รื้อเก๊ะไปรื้อคานพลาสติกตรงนี้ออกมาแล้ว นะครับก็จะเห็น ตู้แล้วเนี่ย เห็นช่องใส่ กองแล้วแล้วก็ดูปลั๊กไฟครับสำคัญพวกปลั๊ก ปลั๊กปลั๊ก timer ไอ้ timer
เมอร์อะไร มี timer
<laughs> ไม่ใช่
อุณหภูมิ temp
เออเสร็จหมดแล้วใช่ไหมแล้วไขน็อตมีน็อตสามตัวที่หิ้วตู้ไว้อ่ะโอเคเสร็จแล้ว
เราทำเป็นอ่ะ
นี่ก็ยกออกมาได้เลยเหรอ
สรุปสรุปไม่ออก ติดท่อน้ำยาติดท่อน้ำทิ้งนิดหน่อยดึงท่อน้ำทิ้งด้วยอย่าลืม
นี่ไง อืม นี่
หลุดหมดเลยสัตว์ หลุดหมดแล้ว
เออแค่นี้
อืมง่ายใจห่ารั่วนั่นไงเปียกเชียว
ตู้ดีแม็ก ไหน
ไม่รั่วรั่วมาใหม่อ่ะ รั่วลิงข้างนอกฮะ
อืม
<laughs> ไปเปิดตู้ดูกันไป
ไปเปิดตู้ดูกันดีกว่า
ปกติชอบชี้แต่ในตู้เราอ่ะ
อ๋อ วันนี้ต้องมาเปิดตู้
<laughs>
ทุเรศที่ผายก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าความเละเทะความเน่าเฟะของตู้เป็นเยี่ยงไร
มากเขาให้
ไปดูดิ
แห้งแค่เลย
ให้ไหนดูเฮียเนี่ยยังเฮียเลยนะ <laughs> ตู้เนี่ย
น่าจะรั่วนี่แหละเนี่ย
เออเออใช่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 เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยออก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 คีบออกคีบ
ฉ่ำเนี่ย เปียกเนี่ย อืมชัวร์
คีบออกคีบ มันมันยังรั่วไม่แรง
มันไม่ต้องทำอะไรหรอกเพราะมันรั่วแน่
อืมของเราตีเปลี่ยนอย่างเดียวร้านนี้ตีเปลี่ยนอย่างเดียว
อืม รั่ว
ซื้อแล้วเราไม่ปล่อยลูกค้ากลับไปหรอก
เราโทรไปเช็คราคาแล้ว
เออ
ตู้มันอยู่ที่ประมาณพัน ของเทียมอ่ะไปซื้อตู้ก่อน
เราไม่ ไปซื้อเลย
ซื้ออะไรมั่งวะ
นี่เอาไปเอาไปเดินก็ซื้อตู้โอลิงจบ
อืม
นั่นแหละน้ำยาน้ำมันคอมสักหน่อย
เดี๋ยวไปซื้ออะไรกันนะจ๊ะ
ไป
หลังจากที่เราไปตามหาตู้แอร์มาแล้วตอนแรกพี่จะซื้อตู้ใหม่ป้ายแดงแต่ทีเนี้ยตู้ใหม่อ่ะ ของแท้มันใบสามพันกว่าส่วนของเทียมน่ะมันใบละหนึ่งพันบาทแต่ไม่มั่นใจของเทียมครับวันนี้อากูก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวไปดูร้านป่าอ้อยเราก็เลยไปได้ตู้แท้ถอดถอดจากรถมาซึ่งใบนี้ ห้าร้อยบาท โอ้ เห็นไหมล้างหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะได้สภาพไหนเดี๋ยวลองล้างทำความสะอาดดูนะครับ โอ้ โอเคครับ ตอนนี้ตู้ใหม่ก็ประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ก็คือ ตู้ ดีแม็ก นะครับปีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้ากับ ดีแม็ก ศูนย์เจ็ด มันจะไม่เหมือนกันนะ ดีแม็ก ศูนย์เจ็ด จะบางกว่า ดีแม็ก ตัวเก่าจะหนาเวลาซื้อต้องระวังนะเพราะว่ารถปีมันแค่ห่างแค่ไม่กี่ปีนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยอันนี้พี่ก็เลยไปซื้อมาใหม่จริงๆแล้วมันก็ใส่ด้วยกันได้แหละแต่ไม่เอาดีกว่าเอาให้มันตรงรุ่นไป ชอบเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเสือกใส่เข้าไปทั้งตัวเลยซึ่ง มันง่ายมากเลย ดีแม็ก นะครับมาใส่ตู้กันเลยเสียบเข้าไปอย่างนี้ท่านี้ ใส่แล้วเดี๋ยวไว้แอคน้ำยาก่อน
เอาละครับตอนนี้ เริ่มแว็กแล้ว
ไหนดูเคลียร์สิ
ลงมา
ลงสามศูนย์เลย
เครื่องแว็กโบราณสัสๆ
ทีเนี้ย แต่เรายังใช้อยู่นี่ดูดลงมาสามสิบเลยนะ
เออดูให้จมเกไปเลย
ไอ้ท่อแบนน่ะ
อ่า
เนี่ยเห็นป่ะ
ดูง่ายๆถ้าเดี๋ยวถ้าท่อแบน
ท่อเนี้ยเริ่มแบนเลยเวลามันดูดอ่ะ
อ่า เออแบนแล้วแบนแล้วแบนแล้วเออแบนแล้วแบนแล้วเอ้ยแบนแล้วแบนแล้วแตกแล้ว
ดูดโหด แตก
น้ำ โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกภายในสามสิบนาทีข้างหน้า พอพอ
ฮะ
ท่อแบนแล้ว
พอแล้วจักแล้ว
เออดู
ไอ้เหี้ยดูท่อดิ
ดูครับ
โอ้โห
แต่ท่อแบนเลยเหี้ย
ดูดดูดแรงจัดอะ
เราดูดแม่งจนท่อแบนเลยตู้บี้หมดแล้วมั้ง
สงสัยดูดขนาดนี้ตู้พังอีกแล้วมั้ง
เออ
น่าจะโอเคแล้วล่ะ
น่าจะโอเคอ่ะดูเกไว้ไม่น่ากลับแล้วล่ะทุกคน
น่าจะนอนค้างแล้วแหละสภาพเนี้ย
เออน่าจะอืม
สภาพไม่แน่นอนค้างนะคงกลับไม่ได้แล้ว
ใช่
จ่ายเข้าไปนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยติดเครื่อง
ให้มันป่องให้มันป่อง
เริ่มกลับแล้วเริ่มกลับ
Okay.
มาแล้ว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 เอาละได้ศูนย์แล้วครับทุกคน อ้าวมือหลบ สตาร์ทแล้ว เปิดแอร์ไล่ ตอนนี้แอร์เย็นแล้ว
ขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งโน้น
มาเลย โอ้โหหนาววู้ วู้ วู้ วู
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวมึงโกหกอะไรขนาดนี้
หนาวหนาวหนาว
เดี๋ยวเช็คแรงลมก่อนนะอันนี้เบอร์สาม
เนี่ย max maximum maximum
อ่า
อ่า
แปดกิโลเมตรกว่า
โอ้โหแรงแรงแรง
แรงลมแปดกิโลเมตรนี่เบอร์หนึ่งอยู่ที่ห้าจุดห้า
อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว
อุณหภูมิยี่สิบแปดอยู่ตอนนี้
ดูมันจะลงเท่าไหร่เรา
อืม
โอ้เย็นขึ้น
โอ้ที่มันออกไม่เต็มเพราะว่ารูนั้นเรายังไม่ได้ปิด
เอออ่ะเดี๋ยวตีนปิดให้อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
เออ
อุดอุดให้แล้วอุดให้แล้ว
โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง
อุดให้แล้วอุดให้แล้ว
แรงเลย
โอ้โห
อุ้ยจะเหม็นนะ
โอ้อุณหภูมิลงเหลือที่สามแล้วครับ
ยี่สิบสาม
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าผ่าน
เย็นเย็นอยู่เย็นอยู่
ฝีมือฝีมืออ่ะไหนสรุปค่าใช้จ่ายให้น้องๆฟังหน่อยว่าทำแอร์เองวันนี้เท่าไหร่
เริ่มจากน้ำยาก่อนเลยน้ำยาแอร์โลละสองร้อยสามสิบ
โอ้โหไปบอกงี้เจ๊งร้านแอร์เจ๊ง
ใช้หมดโลเลยเพราะว่าหนึ่งพันหนึ่งมันใช้ไม่ไม่ถึงโลหรอกพี่ว่าประมาณแปดขีดแล้วก็ตู้ตู้หนึ่งพัน
เจ็ดสิบ
แล้วก็ O-ring สามสิบบาทก็ไม่มีอะไรจบละ
แค่นี้บาย
นี่สำหรับทำเองนะ
ทำแอร์พันห้า
อ่า
ถูกจัด
ถ้าจ้างเขาเปลี่ยนตู้พี่ว่าก็ต้องมีสามพันห้าเอาง่ายๆถ้าทุกคนไม่มีเครื่องมือทำเองไม่ได้
ทำไม่ได้อยู่แล้ว
มันก็ต้องยอมเสียครับอันนี้พี่พูดตรงๆเลยเราก็พอทำได้อะก็ไม่ได้เก่งแค่พอทำได้ใช้กับบ้านตัวเองได้โอเค
ใช่แล้วใช่แล้ว อ่า ไม่ได้เก่ง ใช่ อ่าไป
วันนี้ก็พอแค่นี้คนไหนที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเพจ
เอารถไปรับเมียได้ ในเพจ
Chuchat Crazy Car หรือแล้วก็ Facebook พี่ชูชาติวิลาวันจันทนุชเข้าไปกดติดตามไว้ได้มีอะไรก็ส่ง message มาถามได้นะครับ
อยากรู้ว่าซื้ออะไรร้านไหนอะไรยังไงก็ทักมาถามได้
ถูกต้อง ถูกต้องยกเว้นเรื่องเดียว
ว่า เออ
เรื่องตังค์
เออ
<laughs> ไม่คุยคุยด้วยไม่ได้เพราะตัวเองก็แย่อยู่เหมือนกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย